สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำเป็น Pick a Card นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe กับช่องกดกระดิ่งติดตามนะคะ คอมเมนต์ที่ดีพลังบวกให้แก่การให้แก่ช่อง แล้วก็ผู้อ่านที่เขาจะได้มาเจอเจอเวลาเราคอมเมนต์ที่ดีใช่ไหมคะ โอเค ก็ คลิป Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับตัวคุณและเขานะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้แค่มันเป็น Pick a Card นะคะคำถามเดียวเราก็จะตอบใน ครอบคลุมในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอไปสับไพ่เนาะ สามกองเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีอันนี้มาให้เล่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ เราก็มีทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ To be T นะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงเลยนะคะ ความสวยความงามภายในนะคะ แล้วก็ Probiotic กองที่สองนะคะ ก็เกี่ยวกับผู้หญิงเช่นกันนะคะ ในเรื่องของแบคทีเรียจุลินทรีย์ในจุดซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็อันที่สาม เอนชานะคะ ระบบร่างกายข้างในภายในของเรานั่นเองนะ มีทั้งหมด สาม กองนะคะ แล้วก็เรามีลูกเต๋าวันนี้มาทอยนะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกถึงวันเวลาอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลขคุณและเขานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันเดือนปี เกิดของเขาและคุณนะคะ หรือว่าวันเวลาที่รู้จักกัน อะไรก็ได้ที่จะใกล้เข้ามาอะไรก็ได้นะคะ เรามีทั้งหมด สิบ ลูก แต่ว่าเราจะใช้ทั้งหมดแค่ สอง ลูกเท่านั้นนะคะ ซึ่งได้มาจากกลุ่มคนอวดไพ่นะคะ วันนั้นก็เขาให้ฟรีด้วย แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เราก็เป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็ได้สีที่ชอบด้วยคือสีม่วงพอดี เพราะว่านอกนั้นไม่ชอบเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอไปกองที่หนึ่งเลยนะคะ กอง True Beauty นะคะ ว่า คุณและเขานะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์นะ มาเลยกองที่หนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดู ว่าคุณจะได้เลขอะไรบ้าง หนึ่งกับเจ็ดนะ หนึ่งกับเจ็ดในที่นี้ก็นั่นหมายความว่านะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกัน วันเดือนปีหรือว่าหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะคะเจ็ดปีเจ็ดเดือนระยะเวลาหนึ่งถึงเจ็ดนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดก็ได้นะคะพศสิบเจ็ดนะคะ หรือว่าอายุสิบเจ็ดนะคะ อายุที่แบบ เจ็ดสิบเอ็ดก็ได้นะคะ หรือว่า เกิดเดือนหนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ วันเกิดเลขที่หนึ่งเลขที่เจ็ดหรือว่าแปดก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าระยะเวลาก็ได้ที่แบบ ประมาณนี้เลยเนาะอืมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คุณเป็นอย่างไรเนาะพลังงานคุณและเขา เพจ เด็กไม้ ปึ๊บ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 เด็กไม้ The Moon เด็กไม้ The Moon นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับกล้องใหม่มาแบบอยู่ข้างล่างหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้มันเห็นอันนี้เนาะ หนึ่งถ้วย กลับหัวสอง ไม้กลับนะคะ แล้วก็สี่ดาบ โอเคไพ่ Children นะ ไพ่ Financial แล้วก็ไพ่ Romantic Feelings โอเค เท่าที่เราดูนะคะ คุณและเขาเนี่ยคือ เคยน่าจะเคยเจอเจอกันนะคะ ไม่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเคยเจอแล้วนะคะ บางคนวิดีโอคอล บางคนแบบอย่างน้อยคือสานสัมพันธ์ทางที่แบบว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าเคยเจอกันนะคะ บางคนนะ บางคู่แล้วแต่นะ แล้วก็อยู่แดนไกลกันด้วย มีการรอคอยกันเกิดขึ้น เนาะ มีการรอคอย แล้วก็มีพลังงานความเป็นเด็กสูงด้วย ยังไม่โตกันทั้งคู่ หรือว่ามีพลังงานที่รู้สึกว่ามีความเป็นเด็กที่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ ยังไม่มีความมั่นคงทางจิตใจนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การเงินการงานด้วยทั้งคู่นะคะ แบบว่ายังไม่มั่นคงมากพอหรือว่าการจัดการปัญหาเนี่ยอ๋อใช่ financial issue นะคะ are factor in your love life right now นะคะ ก็คือมันเป็นปัญหาใหญ่ๆอ่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหลักๆ ที่แบบว่าที่จะส่งผลให้ความรักไม่ดี เหมือนที่พี่คนหนึ่งเขาเคยพูดไว้นะคะ พี่พีชที่รู้จักนะ เขาบอกว่าถ้าหากการเงินแย่ความสัมพันธ์ก็แย่นี่แหละ คุณและเขาจะเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์นั้นที่รู้สึกว่าถ้าการเงินยังไม่ดีอ่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันก็ไม่มีความสุขอ่ะ มันก็คือไม่ complete เท่าที่ควร ต่อให้คบคุยกันมันก็เหมือนว่ามันจะมีเรื่องของการเงินเข้ามานะนะคะ อะไรประมาณนี้เลยเนาะ มีความกังวลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงิน เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ชัดเจนนะคะ เริ่มชัดนะ ถามว่าเรื่องเรื่องของการที่แบบว่า ยังรักกันยังมีความโรแมนติกไหมมีเหมือนเดิมมี passion อะไรเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า ช่วงนี้ขาดการติดต่อสื่อสารกัน เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เวลาไปลงกับเงินกับงานเท่าที่ควรเท่าที่ดู ขออภัยค่ะ เท่าที่ดูไม่มีคำว่าเท่าที่ควรนะ เท่าที่ดูนะคะมันก็เลยมีการหยุดนิ่งในสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณและเขา ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของถ้าหากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าการจัดการนะคะ มันยังไม่ได้เนาะว่าต้องทำยังไง อย่างน้อยอ่ะเดี๋ยวครูจะเอาข้อมูลไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ เกี่ยวกับ cash flow นะคะกระแสเงินสดหรือว่าการจัดการบริหารการเงินของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าหากคุณแบบมีการจัดการนะคะของตนเองการเงินเนี่ยมันก็ดีนะคะ มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะทำอาชีพอันนี้มันต้องเป็นแบบนี้เสมอไป มันอยู่ที่ว่าเราอยากจัดการมันไหมแค่นั้น ถ้าเราจัดการมันเราควบคุมมัน เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่มีทิศทางที่ดีเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ แต่งงานหรืออะไรเนี่ยเลื่อนเลื่อนออกไปก่อนเท่าที่ดูนะ ไม่ใช่เพราะว่าโควิดนะอ่ะอาจจะเกี่ยว แต่เป็นเพราะว่าในหน้าที่การเงินการงานที่ต้องมาหาร่วมกันแล้วมันถ้ามันถ้ามันหนักหนาน่ะก็ ก็ก็เคลียร์มันออกไปก่อนไม่ต้องไม่ต้องเพื่อที่จะให้มันแลกกลับมา กับความที่อึดอัดใจความไม่ไม่สนุกไม่ไม่ความสุขอะก็ไม่ต้องแลกขนาดนั้นเนาะอันนี้คือเราอยากให้แบบปล่อยวางวางใจ เพราะอะไรบางทีเราอึดอัดอะแล้วเราพยายามพยายามกับมันเกินไปมันก็แบบ มันไม่น่ารักกับตัวเองอะ <laughs> โอเคนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ move ไปกองที่สองเลยนะคะ ค่อนข้างจะมีพลังงานเกี่ยวกับการเงินนะกองนี้นะ อ่าไปแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองนะคะ กองที่สองปริมโปรไบโอติกนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงนะ จุดซ่อนเร้นหรือว่าแบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆนะคะโปรไบโอติกเนาะ จะดีต่อผู้หญิงมากๆเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือว่าดูวันเวลาที่คบหาดูใจกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีนะคะ หรือว่าวันเกิดวันที่พศอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับอันนี้นะ หนึ่งหนึ่งโอ้โหเลขหนึ่งหนึ่ง เลขตองด้วยนะคะมันไม่ใช่ตองสิหรืออะไร เลขหนึ่งหนึ่ง คุณน่าจะมีสายสัญญาณอะไรหลายๆอย่างมีเซนส์กับเขาบ่อยเช่นกันนะคะบางคนเกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะหรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะหรือว่าหนึ่ง หนึ่งหรือว่าสองนะคะหรือว่ารู้จักกันมาปีสองปีแล้วหรือว่าระยะเวลาเดือนสองเดือนมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณเริ่มเริ่มจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเซนส์ของคุณเริ่มดีขึ้นเริ่มทำงานเรดาร์ไม่พัง อ่าโอเค เรามาดูกันอืม สี่ไม้ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โปรไบโอติกของเรา สี่ไม้ เอ่อ เจ็ดเหรียญ โอ้ High Priestess กลับหัว Wheel of Fortune นะคะ แล้ว เอ่อ แล้วก็ หกดาบ เก้าถ้วย เฟลิร์ตไพ่อ่อย ไพ่รักใหม่ แล้วก็ไพ่สายสัญญาณ น่ะ เห็นไหม คุณจะมีสายสัญญาณว่าคน รับรู้ได้ว่าถึงพลังงานคนที่จะเข้ามาจีบ บางคนนะคะ ก็ โสด โสดไม่สนิท แต่ไม่ถึงกับชัดเจนกับใคร เพราะว่ามันไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่โสดค่ะ โสดแบบว่า เอ่อ ถ้าบอกว่าสนิทไหม มันมีแนวโน้มไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสนิท แต่ว่ามันยังเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไง ไม่อีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าไม่สนิทก็คือ อาจจะมีคนคุยๆผ่านๆเข้ามาบ่อยๆ แล้วก็ออกไปอะไรประมาณนี้ เพราะว่าอะไร คุณมีพลังงานที่ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือว่าเพศตรงข้ามเนี่ยก็ชอบคุณพอสมควรนะคะ ผู้คนเข้าหาคุณเนี่ยเพราะว่ารูปร่างหน้าตาได้ด้วย แล้วก็ความที่มีเสน่ห์ ความอบอุ่นของคุณ ความที่คุณเป็นคนที่นักพัฒนาตนเองได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูนะ คุณ ต่อให้คุณคบคุยกับคนปัจจุบันอยู่อ่ะ มันจะยังไม่ชัดเจนใช่ไหม แต่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มันจะมีสายสัญญาณคุณจะรับรู้ได้ว่า ไอ้คนนี้แหละชอบเราใช่ไหมเนี่ย มองแบบเนี้ย หรือว่าต่อให้มองมันจะมีความมองที่แบบว่าอีกคนนึงมองเราเพื่ออะไร จ้องแบบไหน มันจะมีความรู้สึกนั้น คนเราอ่ะ เซนส์มันไม่หนีหาไปไหนแล้วค่ะ อีกคนนึงมองเราแบบไหนยังไง เนาะ นอกจากจะแบบเรดาร์พังจริงๆ เท่าที่ดูแล้วคงไม่ค่ะ คุณรับรู้ได้พลังงานถึงคนที่แบบว่า นอกจากคนที่คุณคุยอ่ะ มีคนอื่นที่แอบชอบคุณอ่ะ ที่แรงกว่านะคะ คือชัดเจนกว่าว่า เออ เขาชอบนะ เขาแบบอยากจะเดินเข้ามา อยากทำความรู้จักกว่านี้นะ คือ เพราะว่าอะไร คุณเองเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นมิตรนะ แต่ไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆ อะไรอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ อืม แต่ถามว่าเป็นมิตรคุยได้ไหม คุยได้ แลกเปลี่ยนความรู้ยิ่งดีเลยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่พอจะเรื่องความรักเนี่ย คือจะมีความรำคาญใจละ แต่ถามว่าคุยได้ไหม คุยได้ ขนาดคนที่เราแบบชอบคุยเนี่ย คุย คือนานๆคุยทีอะค่ะว่ามีความคิดถึงไหมมีนะคะ แต่มันก็จะมีพลังงานคนใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอคุณน่ะ เหมือนมีพลังงานอื่นแทรกเนาะ เพราะคุณมีเสน่ห์มาก อืม สายสัญญาณเนี่ยมาเจอที่คุณตลอดเลยเห็นไหม โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เท่าที่ดูแล้วน่าจะมีแนวโน้มไปหาคนที่แบบคนรอบข้างที่ชอบชอบคุณมากกว่าที่เป็นคนของคุณในปัจจุบันนี้เท่าที่ดูนะ เพราะคนของคุณในปัจจุบันหรือว่าอะไรเนี่ยก็มีการคุยกันปกตินั่นแหละ แต่มันไม่ได้หวือหวา เพราะว่าตัวคุณน่ะเป็นคนหวือหวา หวือหวาที่นี้คือไม่ใช่เพราะว่าคุณแซงทำหรืออะไรนะ แต่เป็นเพราะว่าตัวคุณน่ะมีเสน่ห์ตรงนี้ผู้คนก็เลยเข้าหานะคะ โอเค กองที่สองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกองที่สามเลยนะคะ กองที่สามอ่ะกองที่สองบ๊ายบายโปรไบโอติก <laughs> กองที่สามอ่าระบบภายในของเรานะคะ ระบบย่อยระบบขับถ่ายเลยนะ บอกไว้เลยว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าปัญหาชีวิตให้ฟัง <laughs> แล้วเราแบบได้ค้นเจอว่าทานอะไรแล้วเรารู้สึกว่าระบบข้างในร่างกายของเราเนี่ยมันดีขึ้นเนาะ คือจริงๆมีปัญหาเนาะ โอเค ทุกคนย่อมมีปัญหาเพียงแต่ว่าทางออกจะเป็นยังไง แต่จะบอกไว้เลยนะว่าปัญหาตัวเองเนี่ยไม่เคยไม่เคยบอกใครนอกจากคนที่ทำงานแค่บางส่วนบางคนเท่านั้นเนาะแค่สองคนเองสองสามคนเองแล้วก็คนในครอบครัว <laughs> ซึ่งจะถามว่าเป็นเรื่องตลกไหมมันก็ไม่เชิงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณและเขาแปดเหรียญแต่กลับหัวนะคะหนึ่งดาบสองเหรียญกลับหัว Magician กลับหัว ราชินีถือเหรียญเก้าไม้ love yourself passion แล้วก็โอ้โอ้ give relationship a chance นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ได้ด้วยตนเองนะ เป็นคนเก่งแกร่งหาเงินได้เก่งมาก เป็นม่ายได้ด้วยคุณอาจจะเป็นม่ายหรือว่าเขาเป็นม่ายนะคะ ความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ยไม่พัฒนาสักที แล้วก็ move move on on เข้าเข้ากลับกลับออกออก off off on on อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วคุณนะคะ กลับมาอยู่กับตนเองค่ะ พลังงานนี้ แล้วก็คุณก็มีการรอคอยดูเขานะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป แต่เป็นการรอคอยที่แบบว่าไม่ได้คาดหวังแล้วก็ก็แล้วแต่ ถ้ามา มาแบบไหน ส่งเรซูเม่มาค่ะ จะอ่าน <laughs> อารมณ์แบบว่าถ้ามาต้องมีการสัมภาษณ์บ้างละว่ามาเพื่ออะไร จุดประสงค์คุณคืออะไร คือคุณจะตั้งคำถามเยอะมาก แต่ว่าคุณพยายามที่จะเลือกคำถามที่จะคุยกับเขา ซึ่งตอนนี้เขาแล้วคุณมีการนิ่งออกไป ไม่ได้ work on ในความสัมพันธ์ ไม่ได้แบบ continue ไม่ได้แบบอะไรกันเลยนะคะ แต่ถามว่ามี passion ต่อกันไหมมี แต่ตัวคุณอ่ะดึงตัวเองมามี passion กับตัวเองในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ของการเงินค่ะ แน่นอน Queen of Pentacles Queen of เหรียญนะคะ มี passion กับตัวเอง รักตัวเองเป็น Your self-respect makes you more romantic romantically attractive นะคะ ก็คือคุณมี passion กับตัวเองใช่ไหม แล้วเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังทำทุกวันเนี้ย มันจะดึงดูดผู้คนมา แล้วก็ตัวเขาด้วย แล้วจะมีการการเออแล้วจะมีการให้โอกาสกันด้วยกับคนคนนั้นเห็นไหมคะ ไพ่เนี้ย อ่า ไพ่ของการให้โอกาสกันนะ work on your partnership คุณจะได้ทำงานกับความสัมพันธ์นั้นกับเขานะ แต่ว่าจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าเข้าออกออกอยู่นะคะ ยังยังไม่ได้แบบชัดเจนหรอกนะ ส่วนใหญ่คนที่มาดูไพ่อะส่วนใหญ่เลยที่เจอก็คือค่อนข้างมีปัญหาในความสัมพันธ์ มีปัญหาในความสัมพันธ์ไม่พอนะ มีปัญหาการเงินตามมา คุณลองคิดดูซิว่าถ้ามีปัญหาพร้อมกันสองอย่างอะไรจะเกิดขึ้นบรรลัยค่ะ สองเด้งเลยนะ มันทางความจิตใจทางความรู้สึกทั้งสองเลย เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นความรักก็เป็นตัวบุคคลใช่ไหม คุณอาจจะเคยเสียใจกับคนนี้แหละ พอเป็นสิ่งที่สองคือการเงินที่มันขับเคลื่อนกับกับกับการใช้ชีวิตอ่ะ อืม นี่แหละนะคะ ถ้าหากมีปัญหานะคะ ใต้คลิปค่ะ ใต้คลิป ใต้คลิปเนาะ มีข้อมูลดีๆที่ครูอยากจะแชร์แบ่งปันให้ผู้คนเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเนาะ โอเค ก็จบประมาณนี้นะคะ อืม โอเค ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย